เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกมเดิมนะฮะกับ Marvel Super War นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นข่าวดีอีกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่เล่นเกม Marvel Super War นะฮะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายคนเลยที่ยังไม่รู้นะฮะเพราะว่า Marvel Super War เนี่ยนะครับเขากำลังจะมีฮีโร่มาใหม่นะฮะซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่า spoil กันนะครับเท่าที่เราจะ spoil ได้นะครับว่าตัวใหม่เนี้ยมันคือตัวอะไรนะครับแล้วมันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับมันมีโอกาสที่มันจะมาในตำแหน่งอะไรมากที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปนี้แล้วกันเนาะนะครับก็สำหรับฮีโร่ตัวใหม่นี้นะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวแล้วกันเนาะนะครับซึ่งตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูรูปปริศนานะครับโอเคครับรูปปริศนามาฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับใครพอเดาได้ไหมครับว่าฮีโร่ตัวนี้ฮีโร่ที่มันอยู่ในรูปเงาดำๆนี้มันคือตัวอะไรนะครับดูจากในรูปแล้วเนี่ยนะครับสังเกตได้เลยนะครับผมว่าชุดของเขาเนี่ยจะเหมือนมีตัวอักษรตัว ดี สองตัวซ้อนกันนะครับซึ่งอาจจะเป็นชื่อเขาก็ได้นะครับและในรูปเนี่ยนะครับดูเหมือนเขากำลังปาวัตถุอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นอาวุธของเขานะครับน่าจะมีความว่องไวพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับฮีโร่ปริศนาตัวนี้นะครับเพื่อนๆพอเดาได้ไหมครับว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่นะฮะ สำหรับฮีโร่ที่มีความคล้ายคลึงกับรูปปริศนามากที่สุดนั่นก็คือแดร์เดวิลหรือว่าลูกผู้ชายพันธุ์ดีเวอร์ชั่น Marvel นั่นเองนะฮะสังเกตจากชุดของเขาได้เลยนะครับที่ตรงกลางหน้าอกเนี่ยเขาจะเขียนเหมือนเป็นตัว ดี ซ้อนกันสองตัวนะครับซึ่งน่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับเรียกได้ว่าการันตีได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะขอพูดรายละเอียดเกี่ยวกับฮีโร่ตัวนี้นะครับแล้วก็ความสามารถนะครับเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันว่าเขาจะมาในตำแหน่งอะไรนะครับผมในช่วงท้ายคลิปแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะขอเล่าประวัติคร่าวๆแล้วกันเนาะนะครับผมสำหรับ Daredevil ตัวนี้นะครับสำหรับ Daredevil นะครับชื่อจริงของเขาเนี่ยก็คือ แมตต์เมอร์ด็อกนะครับซึ่งเขาอาศัยอยู่กับพ่อของเขานะครับผมแจ็คเมอร์ด็อกที่เป็นนักมวยนะครับผมในย่านที่เต็มไปด้วยอาชญากรรมในเมืองนครนิวยอร์กเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขานะครับ วันหนึ่งในขณะที่แมตต์กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับเขาได้พบกับชายแก่ที่กำลังจะถูกรถชนเขาจึงวิ่งกระโดดเข้าไปช่วยชายแก่คนนั้นนะครับผมจากรถขนสารกัมมันตภาพรังสีในขณะเดียวกันนะครับผมสารบางส่วนเนี่ยมันดันหล่นมาโดนหน้าของแมตต์นะครับทำให้แมตต์เนี่ยตาบอดนะครับ ในระหว่างที่เขากำลังรักษาตัวกำลังฟื้นตัวอยู่นั้นนะครับผมแมทเนี่ยเขาได้รู้ตัวเองว่าประสาทสัมผัสของเขาเนี่ยได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพิ่มขึ้นอย่างมากในระดับที่สูงกว่ามนุษย์ธรรมดาเลยแหละนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเขายังได้รับการฝึกจากสติ๊กนะครับผมซึ่งเป็นคนแก่ตาบอดแต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับเขาเป็นหัวหน้าทีมของเผ่านินจานะครับผมที่หนีการตามล่ามาซ่อนตัวอยู่เมืองนิวยอร์กโดยมีข้อแม้ว่าจะต้องใช้วิชาเหล่านี้เพื่อป้องกันตัวเองเท่านั้นนะฮะแต่มาวันหนึ่งนะครับผมแจ็คพ่อของเขานะครับผมได้รับการบังคับจากมาเฟียให้ล้มมวยนะครับแต่ด้วยศักดิ์ศรีของแจ็คพ่อของเขาที่เป็นนักมวยเขาไม่ยอมให้มีการล้มมวยนะครับพวกมาเฟียเนี่ยมันก็เลยไม่พอใจนะฮะมันก็เลยทำการฆ่าพ่อของเขานั่นเองนะครับแต่ด้วยความแค้นเนี่ยนะครับแมทเนี่ยนะครับผมมันได้ไล่ล่าตามฆ่าพวกที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการตายพ่อของเขาทีละคนทีละคนนะฮะ ส่วนความสามารถของเขานะครับแน่นอนว่า แดร์เดวิล นั้นนะครับเป็นตัวละครที่ตาบอดแต่ว่าสัมผัสที่เหลือเนี่ยนะครับผมเขามีความรู้สึกความสามารถเหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาอย่างมากเลยนะครับและใช้การมองโดยเรดาร์แทนนะครับการมองนี้เกิดจากคลื่นเสียงที่ไปกระทบสิ่งต่างๆนะครับผมคล้ายกับว่าเขาเนี่ยมีเรดาร์นะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับผม แดร์เดวิล เนี่ยนะครับยังมีความสามารถในการตรวจจับการโกหกจากเสียงหัวใจแม้ว่าประสาทสัมผัสเนี่ยเขาจะเป็นจุดเด่นนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็มีจุดด้อยจุดอ่อนแอของเขาเช่นกันนะครับผมโดยเขาจะอ่อนแอลงก็ต่อเมื่อเขาได้ยินเสียงที่มันดังมากๆนะครับผมประสาทสัมผัสของเขานั้นดีมากการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วว่องไวและความคล่องแคล่วที่น้อยกว่าสไปเดอร์แมนแต่ไม่มากนักตัวของ แดร์เดวิล เองเนี่ยไม่ได้มีร่างกายหรือว่าพลังที่เหนือกว่ามนุษย์นะครับแต่ว่าเขามีความสามารถในด้านศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าการต่อสู้แบบนินจากังฟูคาโปเอล่ายูโดไอคิโดมวยปล้ำต่อยมวยแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมซึ่งโดยรวมเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถในการต่อสู้ค่อนข้างสูงเลยนะครับอาวุธคู่กายของ แดร์เดวิล นั้นก็คือกระบองของเขานั่นเองนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเขายังมีความสามารถในด้านของการสืบสวนการสะกดรอยตามหรือว่าการสอบปากคำด้วยนะฮะนี่ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของเขานั่นเองนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆฟังมาเนี่ยพอเดากันได้ไหมครับว่าความเป็นไปได้มันจะเป็นฮีโร่ที่มาในตำแหน่งอะไรนะฮะแน่นอนนะครับเขามีความเคลื่อนที่ว่องไวนะครับผมคล้ายกันกับสไปเดอร์แมนเลยนะครับผมแต่ว่าไม่มากเท่าสไปเดอร์แมนนะครับผมมีการใช้ศิลปะในการต่อสู้นะครับผมกังฟูกังฟูยูโดมวยปล้ำการต่อยมวยนะครับเพื่อนๆพอเดาได้ไหมครับว่ามันจะมาในตำแหน่งอะไรนะฮะจะเป็น fighter หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็น fighter Ass นะครับหรือว่าจะเป็น Ass เลยนะฮะตำแหน่ง tank mage หรือว่า sup เนี่ยไม่น่าใช่นะครับผมว่าน่าจะ fighter นะครับหรือไม่ก็น่าจะเป็น Ass นะครับหรือไม่ก็จะอาจจะเป็น fighter Ass ก็ได้นะครับก็ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันมาในตำแหน่งอะไรก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ใต้คลิปนะฮะเดากันเล่นๆนะครับผมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิป spoil ฮีโร่ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกทีนะครับเมื่ออ่าตัวนี้เขาเปิดเผยออกมานะครับน่าจะอาทิตย์หน้านู่นแหละนะฮะก็นะครับหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะฮะให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมสวัสดีครับ